เต่านะฮะ เต่ามะเฟืองไทย อันนี้ตัวเป็นๆนะครับ ที่เขาสตาร์ฟเอาไว้ ของเอ่อฐานทัพเรือสัตหีบนะฮะ จุดด้านหน้าของผมจะเป็นทะเลนะครับ สวยมากๆนะครับ ด้านหน้าจะเป็นทะเล คนมาเต็มเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ไปดูเต่ากัน หายากนะครับ เพื่อนๆลองพาครอบครัวมา ว้าว เด็กๆมากันเต็มเลย ว้าว โอ้ เต็มเลย พิพิธภัณฑ์เต่า เต่ามะเฟือง อันนี้ของจริงนะฮะ สตาร์ฟเอาไว้
เต่าบ้า
มันมองหน้าด้วย สวยมากๆ เต่ามะเฟืองนะฮะ ปากมันจะเหมือน
คนบ้า
สวย เป็นๆเลยนะครับ เต่า เต่าทะเลไทยนะครับ เป็นๆเลย วันนี้ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูแบบเป็นๆ ถ้ามีโอกาสก็ลองมาเที่ยวกันดู สัตหีบนะครับ โอ้ พาลูกหลานมาดูนะครับ สวยครับ นี่เขาสตาฟเอาไว้ เต่ากะ สุดยอดสวยมาก คนมาเต็มเลยนะฮะ เต่ามะเฟือง เต่าของประเทศไทยที่ควรอนุรักษ์เอาไว้ ก่อนที่จะสูญพันธุ์ จากนายทิด เธียร นักร้องและนักแต่งเพลงดัง วงดนตรีดิฟงแบนด์โอเย พาเพื่อนๆมาทัวร์ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบ